การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน
11
วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่าเดินมีตั้งแต่ 6 7 8 วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง 20 วินาที การเตรียมตัว ผู้ฝึกยืนตรงตามสบาย โดยให้เท้าแยกจากกันเท่ากับความกว้างของสะโพกแต่ละคน มือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนม ประมาณ 2 นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน
11
วินาที ข้อพึงปฏิบัติ ดื่มน้ำ1แก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจในท่าเดิน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่าเดิน โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกเท้าขวาก้าวไปข้างหน้าช้าๆ1ก้าว จนกระทั่งเข่าเหยียดตรงมากที่สุด มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น ขณะหายใจเข้าช้าๆ คงค้างท่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าช้าๆ เป็นเวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที ขณะที่คงอยู่ในท่านี้ไว้ มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายเดิน1ก้าว เป็นเวลา 6 วินาที และเท้าขวา1ก้าว เป็นเวลาอีก 5 วินาที รวมเวลาหายใจออก
11
วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า 1 รอบ หลังจากนั้น ก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาในท่าพัก การหายใจรอบต่อไป สลับเป็นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ ประมาณ 2 นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าช้าๆ 1 ก้าว จนกระทั่งเข่าเหยียดตรงมากที่สุด มือซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น ขณะหายใจเข้าช้าๆ คงค้างท่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าช้าๆ เป็นเวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที คงค้างท่านี้ไว้ขณะกลั้นลมหายใจไว้ มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ ยกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆ พร้อมกับก้าวเท้าขวาเดิน1ก้าว เป็นเวลา 6 วินาที และเท้าซ้าย1ก้าว เป็นเวลาอีก 5 วินาที รวมเวลาหายใจออก 11 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีก1รอบ หลังจากนั้น ก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายในท่าพัก การหายใจรอบที่1 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่2หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่3หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่4หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่5หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่6หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 7 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1
Camry ใหม่
2
2.5 Premium
3
ให้คุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดด้วยพลังที่ไร้ขอบเขต
4 5 6
ให้ทุกการตัดสินใจไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด
7 8 9 10
Camry ใหม่
11
ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 8 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 9 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 10 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 11 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 12 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 13 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 14 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 15 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 16 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 17 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 18 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 19 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 20 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง R บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อู บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อี บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน 11 วินาที ดื่มน้ำ1แก้วหลังการฝึก